สวัสดีครับ ผม Bank Riverkok วันนี้เปิดตู้เย็นมา ผมก็จะแยกเส้นนะครับ เพื่อที่เอาไปแช่น้ำก่อน ให้มันนุ่มนิดนึงครับก่อนที่จะไปผัด โอเค แล้วเราก็จะไปหั่นผัก ผมจะหั่นแค่แครอทกับกะหล่ำนะครับ เพื่อที่เอาไป ลวกก่อน แล้วค่อยมาผัด จริงๆผัดเลยก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึง ผมใช้วิธีการลวกก่อน ครูข้างๆเปิดเพลงไม่รู้เพลงจะเข้าหรือเปล่า ถ้าเพลงเข้าก็ คลิปก็อาจจะ ไม่ผ่านนะ ลิขสิทธิ์ ลุ้นเอา กะหล่ำก็เดี๋ยวผมก็จะลวกก่อนเหมือนกัน ก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึง กะหล่ำนี่นานนะครับกว่าจะได้กิน ไม่ใช่แค่ปลูกแค่เดือน2เดือน 4-5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 9 เดือน 10 เดือนก็ยังไม่ได้กินครับ ต้องปลูกเป็นปีนะครับถึงจะได้กิน งั้นเขาไม่เรียกว่ากะหล่ำปลีแล้วครับ โอเคครับ มะเขือเทศเราก็จะหั่นนะ ลูกผมอายุ 14 ปี 13 ปี ช่วงนี้ก็ต้องบำรุง ให้กินผักเยอะๆ เป็นเด็กเป็นเล็กกินผักเยอะๆครับ ก็จะใส่หอมแขกไป1หัวนะครับ หอมแขกมันก็จะมีรสหวาน แครอทก็มีรสหวาน กะหล่ำก็มีรสหวาน เมนูนี้น้ำตาลก็จะนิด ลดลงนะครับ ใช้ความหวานจาก พืชพันธุ์อาหาร โอเคครับ น้ำได้ที่เราก็ ผักที่เตรียมเนี่ย ลงไปลวกเลย ผมจะใช้วิธีการลวกนะครับ ลวกพอให้มันนิ่มๆสักหน่อย จะได้ผัดเข้าเครื่องง่ายๆ ปิดไว้เลย เราก็ตั้งกระทะใหม่นะครับ เราก็จะใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง แล้วเราก็ เอาหอมใส่ลงไป มะเขือเทศใส่ลงไปด้วยเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมก็จะเอาไข่ใส่ไปเลย ไข่ไก่2 ฟอง นี่ครับ ประมาณนี้แล้วก็เขี่ยพื้นที่ แล้วเราก็ เอาหมูใส่ลงไปเลย เพื่อ การที่ผมเอาไข่ลงไปก่อนเพราะว่าผมอยากให้ไข่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ถ้าเราเอาหมูใส่ไปก่อนแล้วเราไข่ใส่ลงไปเนี่ย ไข่มันก็จะไปเคลือบหมู มันก็จะ ติดกัน แล้วแต่ครับสูตรใครสูตรมัน นี่สูตรฉันนั่นสูตรเธอ ไปเรื่อยๆครับ ก่อนผัดผมก็อาจจะปรุงไปเลยก็ได้ น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ ในกะหล่ำในแครอทมันหวานอยู่แล้ว เครื่องปรุงก็ตามปกติครับ ซอสต่างๆ เครื่องปรุงก็ตามทั่วไปครับคนอร์รสดีน้ำตาลน้ำปลาอะไรก็ใส่เข้าไป ซอสปรุงรสน้ำมันหอย ใส่ลงไป ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย ช่วงนี้ผมก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลย แล้วผมก็จะชิมไปเลย ปั๊บ โอเค ผมก็จะเอาเส้นลงไป เส้นไว้ผัดเลย ผักเมื่อกี้ผมลวกไปแล้วผมจะใส่ทีหลังนะครับ เส้นมันยังไม่นี่เราก็ต้องเติมน้ำไปสักหน่อยนึง นี่ขนาดแช่ได้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะ วันหลังต้องแช่นานกว่านี้ เมนูเทวดา เส้นเล็กผัดซีอิ๊ว นี่ครับพอเส้นมันเริ่ม นิ่มแล้วใช่ไหม เราก็เอาผักใส่เลย ผักที่เราลวกเมื่อกี้ใส่ไปเลย วันนี้จะกินเป็นกะละมังนะครับสองพ่อลูก นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับอาหารพื้นๆ อาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านคืออาหารที่หกลงพื้น ไม่ได้อยู่ในจาน นี่ครับหน้าตาประมาณนี้วันนี้ไม่มีอะไรนะ ผักสีเขียวอะไรชื่ออะไรคะน้า นี่ครับ โอเคแล้วก็ใส่กะละมังเลยทีนี้ เตรียมกะละมังพร้อมแล้วเราก็ นี่เลย นะครับเคาะกระทะให้ดังๆ แวบทางนี้สวย เยี่ยม เยี่ยมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับวันนี้กับเมนูเทวดาผัด ซีอิ๊วเส้นเล็ก